โอเคครับผม วันนี้จะมาบอกวิธีการแก้ ไอ ตัว roleplay เนี่ย เล่นแล้วเข้าไปในเซิร์ฟแล้วเด้งออกมานะครับ คือพอดีมีน้องคนหนึ่งถามมาใน channel นะครับ อ่า ก็เลยจะมาบอกกันในคลิปนี้ แก้ได้แน่นอนครับ นะ ผมเจอมาเหมือนกัน ขั้นตอนแรกนะ มีสองขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกเช็คให้ละเอียดเลยว่า ว่าไฟล์ไฟล์เกมเรา มันมีปัญหาไหม อันนี้คือ basic เลย เนี่ย กดตรงนี้นะ อ่า แล้วก็รอไป แต่ผมไม่ไม่นะ ผมตรวจดูแล้ว ก็เวลาก็ นานอยู่สักพักนะครับ แล้วแต่คอมเรา ต่อไปมาที่ไอ ตัวไอคอนเหมือนเดิม ไอคอน FiveM เหมือนเดิมเลย แล้วก็คลิกขวานะ คลิกขวาแล้วก็ไปคำว่า property นะครับ ก่อนอื่นเลยเราดูสเปคคอมเราก่อน นะ ถ้าแรมแบบต่ำกว่าแปดนี่คือ มันก็จะ มันเป็นเรื่องปกติอะที่มันจะเด้งออกมานะ แต่ถ้าแปดเนี่ยก็คือแบบ ยังมีสิทธิ์เด้งอยู่แบบ คือ จี ที เอ เนี่ยมันกิน มันกินแรมค่อนข้างเยอะนะ ถ้าอยากให้ดีเล่นแบบออนไลน์อะถ้าออฟไลน์ไม่มีปัญหานะแปดกิกไม่มีปัญหาเลย ถ้าออนไลน์เนี่ยอยากอยากแนะนำให้สิบหกกิกขึ้นนะ โอเค เรามาตรงนี้กันต่อ คลิกขวาไปที่ FiveM นะ แล้วก็ property นี่คือผมเจอมาเหมือนกัน แล้วก็วิธีนี้แก้ได้นะ ไปคำว่า com อ่า คำว่า compatibility นะ <laughs> อ่ะช่างมันไม่รู้อ่านถูกไหมนะ แล้วก็มา ตอนแรกมันจะติ๊กอ่า disable full screen นะ ตอนแรกมันจะติ๊กไว้ แล้วก็ติ๊กออก กด apply ไป โอเคไป แค่นี้เลย ก็จะสามารถ เล่นได้ตามปกตินะ อันนี้ที่ผมเจอมาแล้วแก้ได้นะ โอเค ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก